นรกบริวาร ขุมน้ำร้อนเดือด โลหะกุมภีนรก ขุมน้ำเดือด ขุมน้ำร้อนเดือดเป็นหนึ่งใน นรกบริวาร นรกย่อย ซึ่งตั้งอยู่รายรอบนรกใหญ่ทั้ง 8 ขุม มิใช่นรกหลัก แต่เป็นขุมเสริมที่รองรับสัตว์นรกตามกรรมเฉพาะ ในคัมภีร์เรียกว่า โลหะกุมภี แปลว่าหม้อน้ำเดือด น้ำโลหิตเดือด ลักษณะของขุมน้ำร้อนเดือด สภาพแวดล้อม เป็นทะเลน้ำเดือดพล่าน น้ำไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่เป็นน้ำทองแดงหลอม น้ำโลหิต น้ำหนอง น้ำเดือด อุณหภูมิร้อนยิ่งกว่าไฟโลกมนุษย์หลายพันเท่า เดือดตลอดเวลา ไม่มีช่วงหยุด ไม่มีฝั่ง ไม่มีที่พ้น ไม่มีที่ยืน ลักษณะการลงทัณฑ์ สัตว์นรกจะถูกโยนลงไปในหม้อน้ำเดือด จม ลอย เด้งขึ้น ตกลงซ้ำ เนื้อหนังกระดูก เปื่อย หลุด แตก แต่ไม่ตาย ร่างกายจะฟื้นคืนทันที เพื่อรับทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีก ทุกครั้งที่ผุดขึ้น จะหายใจเอาไอเดือดเข้าปอด เผาภายในยิ่งกว่าภายนอก กรรมใดทำให้ตกขุมน้ำร้อนเดือด กรรมหลัก หนัก ทรมานผู้อื่นด้วยน้ำร้อน ไฟ ราดน้ำเดือด ลวก เผา บังคับให้กินของร้อนจัด ฆ่าสัตว์ด้วยการต้ม ลวก นึ่ง ต้มปลาเป็นๆ ลวกกุ้ง หอย ปู ต้มสัตว์ทั้งเป็น ทำอาหารโดยเจตนาทารุณ สนุกกับการเห็นสัตว์ทรมาน เจตนาโหดร้าย ใจโหดร้ายเย็นชา เห็นผู้อื่นเจ็บปวดแล้วสะใจ ไม่มีเมตตา คิดว่าเขาสมควรโดน เจตนาเป็นตัวกำหนดความหนักเบา ไม่ใช่แค่การกระทำภายนอก ระยะเวลาการเสวยกรรม ไม่มีการนับเป็นปีมนุษย์ 1 วันในนรกเท่ากับหลายล้านปีมนุษย์ อยู่จนกว่ากรรมนั้นจะสิ้น ไม่สามารถหนี ไม่สามารถตายเพื่อพ้นทุกข์ ความสัมพันธ์กับนรกใหญ่ ขุมน้ำร้อนเดือด เป็นบริวารของนรกหลายขุม เช่น สัญชีวนรก กาลสุตตนรก ตาปนะนรก สัตว์นรกอาจถูกย้ายไปมา รับกรรมหลายรูปแบบต่อเนื่อง ข้อธรรมเตือนใจ ผู้ทำให้ผู้อื่นร้อนใจ ย่อมได้รับความร้อนเป็นผล ผู้ไร้เมตตาย่อมตกอยู่ในที่ซึ่งไม่มีความเย็นเลย ทางหลีกเลี่ยงกรรมขุมน้ำร้อนเดือด มีเมตตาต่อสัตว์และมนุษย์ งดการฆ่า ทรมาน ระลึกว่าสัตว์ทุกชีวิตกลัวทุกข์เหมือนเรา แผ่เมตตาเป็นประจำ เจริญสติลดความโกรธ
นรกบริวาร ขุมไฟลุกไหม้ เรียกในคัมภีร์ว่า